เรื่องนี้คุณจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังมากๆนะครับ เพราะผมกำลังจะเล่าสิ่งที่มันเป็นสิ่งลี้ลับเรื่องเหนือธรรมชาติครับที่ผมได้ไปประสบพบเจอมา เอาได้ว่าตั้งแต่ผมได้ไปตามหาครูบาอาจารย์ที่หาตัวจับยากมากๆไม่ว่าจะเป็นฤาษีพระอาจารย์หรือว่าแม่ชีที่ท่านฝึกสมาธิอย่างหนักและบุคคลเหล่านี้เชื่อไหมครับว่าท่านเมตตามากๆสามารถเปลี่ยนให้ผมเนี่ยจากยุคที่มันมืดมิดที่สุดกลายมาเป็นยุคที่สว่างได้เลยอยากจะเอาประสบการณ์เหล่านี้มาแบ่งปันให้กับทุกคนได้ฟังเผื่อว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนเหมือนกับที่ผมได้เปลี่ยนบ้างนะครับเอาละไปเริ่มต้นกันได้เลยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งคุณที่ผมเข้าขั้นอยู่ในยุค dark ตอนนั้นเพิ่งเลิกกับแฟนเรากำเงิน100,000เอาไปเล่นอบายมุขทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นของมึนเมาการไปเที่ยวผู้หญิงลองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้รู้ว่ามันจะให้ความสุขเรามากหรือเปล่าเพราะเราไม่รู้แล้วว่าเราจะใช้สิ่งไหนเพื่อจะเยียวยาสภาพจิตใจเราได้ตอนนี้เราก็ลองไปหมดทุกอย่างจนกระทั่งผมเนี่ยมึนและเมาฮะ ผมเห็นเพื่อนรอบตัวเนี่ยละลายไปต่อหน้าต่อตาเห็นกำแพงบนคอนโดละลายไปบ้านบิดเบี้ยวโลกแม่งหมุนผมกลัวมากนะตอนนั้นนะแล้วมันมีระเบียงอยู่หน้าต่างเนี่ยคือผมจะเดินไปเปิดเพื่อที่จะหนีจากตรงนั้นแต่ประเด็นคือมันเป็นระเบียงถ้าผมโดดไปคือตายคุณแต่เพื่อนอะโชคดีที่เพื่อนอยู่ด้วยเพื่อนก็โอ้โหแม่งล็อกประตูทุกอย่างปิดปิดปิดณตอนนั้นน่ะโอ้โหผมรู้สึกว่าชีวิต แหลกเหลวมากคือเกือบจะเอาตัวเองออกมาไม่รอดไม่รู้ว่าสมองของเรามันเพี้ยนอะไรมันนึกเรื่องอะไรมันก็มาหมดเลยมันอยู่ในโลกที่มันมืดมิดอะอยู่มาวันหนึ่งนั่งดูซีรีส์อยู่ดีๆครับ ตึกแม่งก็เอียงอืดอืดเบาๆ ผมก็คิดว่าเฮ้ยอ๋อน่าจะเป็นช่างสักพักหนึ่งมันโยกเนี่ย ของในห้องเริ่มตกทีละชิ้นตับตับตับตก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 เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นผมตกใจเข้าใจปะนอกจากนั้นหล่นและหล่นและเอ้ยกูจะยังไงก่อนวิ่งวิ่งไปปลุกเพื่อนเพื่อนนอนอยู่แล้วผมจำได้เลยวินาทีที่ผมถือของติดตัวมาเนี่ย คือ ทรัพย์สมบัติของผมก้อนหนึ่งเล็กๆพาเพื่อนเนี่ยวิ่งออกมาจากหน้าประตูในขณะที่วิ่งเนี่ยสมองผมตอนนั้นนึกถึงอะไรครับเฮ้ย ไปทางไหนวะจะพาเพื่อนวิ่งไปลิฟต์ครับแล้วคุณรู้ไหมว่าตอนแผ่นดินไหวเขาห้ามขึ้นลิฟต์อะเดี๋ยวแม่งลิฟต์ค้างโอ้โหแล้วเราจะพาเพื่อนไปตายตอนนั้น โชคยังดีผู้ชายครับวิ่งตะโกนมาทางนี้ไฟอยู่ทางนั้นทางนี้ไฟอยู่ทางนั้นวิ่งวิ่งสวนมามีแม่มีเด็กเล็กๆ 2-3 คนตามมาด้วยผมก็โอ้โหลนลานเดินไปตามเขาไปกับเพื่อนเลยมีเด็กคนหนึ่งตัวเท่านี้เล็กมากเลยครับเท่าเอววิ่งตามมา ดูเหมือนน้องจะวิ่งไม่ไหวฮะแต่วินาทีนั้นนะผมคิดอะไรไม่ออกครับมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งครับวิ่งตามมาเขาก็อุ้มเด็กคนนั้นไปขึ้นบ่าแล้วก็ต่างคนต่างวิ่งลงมาเนี่ยจนถึงชั้นล่างในที่สุดโอ้โหเกือบเอาชีวิตไม่รอดคุณนะตอนนั้นนะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับชีวิตของผมมันก็เปลี่ยนไปคือผมเริ่มที่จะเห็นว่าไอ้ความตายเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเราใกล้มากขึ้นกว่าเดิมมากๆคือผมไม่เคยรู้ไงว่าชีวิตที่มันใกล้ตายมันเป็นยังไง จนมึนเมาแล้วรอบหนึ่งไอตอนมึนเมาก็ยังไม่ได้คิดอะไรได้ ต้องมาเจอแผ่นดินไหวอันนี้เริ่มคิดได้แล้วว่าชีวิตมันเป็นของสั้นนะมันเป็นของน้อย เราก็เริ่มที่จะตามหา บุคคลที่สามารถตอบคำถามเกี่ยวกับโลกหลังความตายของผมได้ว่าถ้าเราตายไปอ่ะ ชีวิต ผี หรือว่าสัมภเวสีหรือว่ายักษ์หรืออะไรต่างๆครุฑนาคที่เรารู้ๆกันมาเนี่ยในเมืองไทยมันมีอยู่จริงหรือเปล่าเนี่ย เราก็เริ่มไปอยู่ในเส้นทางจิตวิญญาณเหล่านั้นต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าโดยพื้นผมเนี่ยเคยบวชมา6 ปี แต่ว่าผมมีพื้นฐานการปฏิบัติธรรมมาอยู่แล้วครับและผมเคยเห็นผีอยู่ครั้งหนึ่งตอนเป็นเด็กเล่าให้ฟังสั้นๆครับตอนนั้น เล่นกับเพื่อนสมัยเด็กน้อยเลย มันจะมีการละเล่นที่เป็นพิธีกรรมของเด็กอยู่ครั้งหนึ่งนะจำไม่ได้ว่าเขาจะให้เราปิดตาข้างขวาเนี่ยแล้วเขาก็ให้เราเลือกว่า อยากเห็นผีอะไรมากที่สุดผมก็เลือกอยากเห็นผีตายโหงในขณะที่มือปิดตาอยู่เพื่อนก็จะเขียนยันไว้ที่ข้างซ้ายว่าผีตายโหงเขียนเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเอามือด้านซ้ายเราที่เขียนยันเนี่ยนะเอามาปิดตาอีกรอบหนึ่งเอามือขวาออก สักพักหนึ่งพอเปิดตาขึ้นมาต้องบอกว่าโรงเรียนของผมเนี่ยข้างหน้าเป็นสุสานของคนจีนข้างหลังเป็นสุสานของคริสต์โอ้โหแม่งล้อมอ่ะเข้าใจปะณตอนนั้นโล่งนะที่เล่นกันเล่นอยู่ 2-3 คนมีแต่ผู้ชายเล่น ไม่มีเพื่อนมันสงบมากๆเปิดตามาเท่านั้นผมเห็นนะฮะเป็นผู้หญิงคุณ ชัดมากเป็นหน้าตาแบบเป็นเส้นผมเลยอะแต่มันไม่ได้เห็นเป็นกายเนื้อแบบนี้นะมันเห็นเป็นแสงแสงมันไม่ใช่เงามืดๆนะมันเป็นแสง ใสๆผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันคือมันเป็นประสบการณ์อีกโลกหนึ่งที่มันเอาภาษามนุษย์จะเอามาอธิบายมันจะอธิบายยังไงวะ แต่เห็นว่าเป็นรูปทรงว่าเป็นรูปผู้หญิง จ้องมาที่ผมแบบเนี้ย มองหน้าแบบเนี้ยผมตกใจนะตอนนั้นกูดิ้นเลย พยายามจะกระพริบตาให้หายไอ้เหี้ย กูคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยพยายามกระพริบตาขยี้ขยี้ตาเห็นยังเห็นอยู่จนผมต้องเดินออกมาจากตรงนั้นนะเพื่อนก็ตกใจวงแตกแม่งทั้งวงเป็นครั้งเดียวที่เห็นผีชัดมาก แล้วมั่นใจมากๆว่าแม่งผีไม่มีใครนอกจากเรา 3-4 คนที่เป็นผู้ชายทั้งแก๊งและไม่ได้เกิดจากจินตนาการไปเองนึกออกปะเราเห็นด้วยตาเนื้อของเราเนี่ยแหละแล้วเรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยแม่งเรื่องนี้ มันน่าคิดว่าหรือมันจะมีบุคคลอีกหลายคนบนโลกใบนี้ที่เรายังมองไม่เห็น นั่นคือจุดที่หนึ่งแล้วมันก็หายไปเลยหายไปไม่เคยเจอผีอีกเลยทีนี้ครับผมก็มีคนรู้จักที่เขาเนี่ย มีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณเห็นมากกว่าสิ่งที่มนุษย์เห็น ไม่ว่าจะเป็นเห็นโลกหลังความตายเห็นวิญญาณต่างๆถ้าพูดในภาษาที่เข้าใจง่ายคือเห็นวิญญาณเห็นกายมนุษย์ละเอียดเห็นกายทิพย์นี่นะครับทีนี้ก็มีอยู่ท่านหนึ่งเป็นรุ่นพี่ผมนั่นแหละ แล้วก็เป็นครูด้วยที่สอนในสมัยม.ปลายแกก็เล่าว่า แม่แกเนี่ย ตายแบบจมน้ำตาย ตายไม่ดีอะครับ ทั้งที่ทำบุญมาเยอะมากเลยนะทำบุญศุกร์เสาร์อาทิตย์โอ้โหทำบุญหนักมากแต่พอเอาเรื่องของแม่เนี่ยไปให้แม่ชีดู ให้คนที่เขาเนี่ยมีประสบการณ์ทางด้านจิตวิญญาณดูเนี่ยว่าแม่ไปอยู่ที่ไหนก็เห็นตรงกันว่า แม่ ไม่ได้ไปสู่ในที่สว่างนะแต่แม่เนี่ยเป็นวิญญาณดวงหนึ่งที่เรียกกันว่าสัมภเวสีก็ได้ ก็เป็นสัมภเวสีอยู่บริเวณนั้นนะ มันเป็นอีกภพหนึ่งผมก็แปลกใจว่า ทำไมวะ คนทำบุญเยอะขนาดนั้น ไปเป็นสัมภเวสีได้ยังไงคือพี่เขาก็เล่าเสริมมานะว่าแม่เขาเวลาไปทำบุญแต่ละครั้งไปวัดแม้ว่าจะทำบุญมากก็ตามแต่สภาพจิตใจโดยรวมเนี่ยยังเป็นคนมักโกรธอยู่ บางครั้งก็เผลอไปตีเขาในวัดด้วยซ้ำตีเขาก็คือตีลูกเนี่ยนะครับลูกเหมือนไม่เชื่อฟังก็ตีซึ่งแม้ว่าจะไปทำบุญทุกวันก็จริงนะแต่ว่าสภาพจิตใจอะ ที่มาอยู่กับตัวเองหรือมาอยู่ที่บ้านมักจะเอ็นเอียงไปทางความโกรธมากกว่ามันก็เลยกลายเป็นว่า ตอนที่จมน้ำตายเนี่ยจิตณตอนนั้นเนี่ยแม่โกรธไกลที่ไม่ยอมช่วยเหลือก็เลยกลายเป็นว่าสภาพจิตมืดดำหมอง ภพภูมิที่รองรับคือภพภูมิไหนครับก็เป็นภพภูมิของสัมภเวสีทีนี้ผมก็ไปได้ยินอีกเคสหนึ่งแปลกมากคือพ่อเนี่ยก็กินเหล้าเข้าสังคมปกติแต่ว่าแม่เนี่ยตักบาตรเลยดูแลพระอย่างดีโน่นนี่นั่นแต่ท้ายที่สุดเนี่ยตอนตายคุณพอไปถามพระหลายๆรูปหรือ นั่งสมาธิไปดูเนี่ยก็มองไม่เห็นแม่ว่าแม่อยู่ที่ไหนอยู่ในภพไหนภพมืดก็ไม่เจอภพสว่างก็ไม่เจอพอมาดูจริงๆอ้าวอยู่ในภพมนุษย์ไปอยู่ในต้นไม้ต้นหนึ่ง คือแม่เนี่ยตายด้วยอุบัติเหตุครับเหมือนกับรถชนหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงที่รถชนเนี่ยก็เหมือนกับสติมันหลุดอะ แล้วแม่ก็ ไม่รู้จะไปที่ไหนตอนเป็นวิญญาณอ่ะโอ้โหไปไม่ถูกหาทางโน่นนี่นั่นไม่ถูกแม่ก็เลยกลายเป็นสัมภเวสีอยู่บริเวณนั้นคุณส่วนพ่อครับวัดก็เข้าเหล้าก็กินเอาว่าง่ายๆตอนพ่อตายเนี่ยพ่อได้ไปอยู่ในภพภูมิที่สูงหรือดีกว่าแม่ผมก็เลยสงสัยเอ้าคนที่ทำบุญก็ควรจะได้ไปอยู่ในภพที่สว่างไหมทำไมไปอยู่เป็นสัมภเวสีล่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็ไปถามฤาษีเรื่องโลกหลังความตายเนี่ยท่านก็บอกว่า จริงๆตอนเราตายเนี่ย ถ้าเรานึกไม่ออกคือตายไม่ดีเนี่ยนะมันก็จะมีผู้นำทางไป อ่ะถ้าเป็นภาษาที่เรารู้จักก็คืออะไรยมพบาลยมทูตหรือมีผู้ตัดสินอยู่ทีนี้ผมก็ไปถามพระอาจารย์ว่าเอาพระอาจารย์เราทำบุญมาตั้งเยอะอะแต่ทำไม เราถึงนึกถึงบุญไม่ออกตอนที่เราตายอะแต่บางคนกลับนึกออกมันเกี่ยวที่อะไรอะคุณเป็นคุณตอบได้ไหมพระอาจารย์นั้นบอกว่ามันคล้ายๆกับตอนที่เราติดอยู่ในโลกของความฝันคุณหลับแล้วคุณนึกออกไหมว่าตัวเองกำลังฝันอยู่ อ๋อฉันฝันอยู่จ้าตอนนี้ <laughs> ไม่ว่าฉันจะฝันร้ายแค่ไหนฉันกำลังฝันอยู่จ้ะเรานึกไม่ออกด้วยซ้ำว่าเรานอนอยู่นะเว้ยไอ้กายฝันเนี่ยไม่ใช่กายที่เป็นกายเราจริงๆเรากำลังปรุงแต่งไปเรื่อยเรานึกไม่ออกเลยซ้ำนั่นเหมือนกัน วาระจิตสุดท้ายช่วงที่คุณตายเนี่ยช่วงนั้นเป็นศึกชิงภพครับว่าคุณจะไปอยู่ในที่มืดมากๆที่ตกต่ำมากๆหรือคุณจะไปอยู่ในที่สูงมากๆเวลาถ้าคุณเผอิญว่าตายไม่ดีหน่อยเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่โอ้โหยากมากครับที่เราจะประคองจิตได้คนที่ชนะในเกมนี้คืออะไรคือคนที่ฝึกสติมาอย่างดีครับคนที่ไม่สามารถชนะในศึกชิงภพได้เนี่ยแม้จะทำบุญมาเยอะแค่ไหนแต่ถ้าสภาพจิตใจก่อนตายเนี่ยมันไปจมอยู่กับความโกรธความเกลียดความอิจฉาริษยาใดๆก็แล้วแต่มันไปในทางที่ไม่ดีทั้งนั้นนะคุณย้อนกลับมานะคุณตอนนั้นที่แผ่นดินไหวสมมติว่าผมไม่ตาย คุณลองคิดดูนะ ว่าณตอนนั้นน่ะสิ่งที่ผมยึดคืออะไรเสื้อผ้ากับทรัพย์สมบัติที่ผมหยิบมาก้อนหนึ่ง ผมอาจจะเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์คนที่สองหรืออาจจะเป็นอะไรวิญญาณตนหนึ่งที่ยึดติด ในสิ่งนั้นมากๆเขาเลยบอกไงครับว่า ยึดติดกับสิ่งใดก็ไปอยู่กับสิ่งนั้นเคยมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านเทศได้ลึกซึ้งมากมันเหมือนกับว่า ช่วงเวลาที่เราตายเนี่ยให้นึกถึงวัวหลายๆตัวที่อยู่ในคอก แล้ววัวในคอกนั้นเนี่ย มีทั้งวัวตัวสีขาวและวัวตัวสีดำเวลาที่เขาเปิดคอกวัว วัวตัวไหนออกก่อนนั่นแหละตัวนั้นนั่นแหละมันคือภาพรวมของชีวิตเราทั้งหมด สมมติว่าถ้าวัวตัวสีขาวออกไปโอเคกลายเป็นว่าเราก็จะไปสู่ในภพภูมิที่สว่างแต่ถ้าวัวตัวสีดำออกไปก่อนน่ะนั่นก็แปลว่าอะไรครับคุณก็จะไปสู่ในภพภูมิที่ทุกข์ทรมานไม่ว่าจะกรรมหรือว่าวิบากอะไรก็ตามที่คุณสะสมมาเนี่ยเป็นไปได้หมดแหละครับที่มันจะเกิดขึ้นถึงบอกไงว่าถ้าวันนี้ใครที่ไม่เคยทำบุญอะไรเลย มันยากมากที่ตอนสุดท้ายอยู่ดีๆจะไปแบบโอ้โหนึกถึงบุญออกหรือนึกถึงพลังงานความดีออกเขาถึงบอกว่าพลังงานที่ดีที่สุดหรือบุญที่ได้มากที่สุดเนี่ยมันคือพลังงานจากการนั่งสมาธิเพราะเวลาที่คุณฝึกสมาธิได้ถูกต้องเนี่ยเท่ากับว่าคุณกำลังฝึกสติให้แหลมคมความโลภความโกรธความหลงคุณน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆคุณกำลังขัดเกลาตัวเองและคุณมีสติมากกว่าเดิมทุกครั้งนั้นตอนตายเนี่ยแม้ว่ากายจะหลุดออกจากร่างแต่คุณมีสติอยู่ตลอดเวลาคุณไม่ได้หลงอยู่กับ โลกที่มันกำลังดูดคุณไปเพราะเวลาที่คุณอยู่ในมิติที่ซับซ้อนมากๆเหมือนวัวตัวสีดำหลุดไปมันก็จะดำไปทั้งแถบเหมือนกันตอนที่คุณฝันเนี่ย มันก็มีบางช่วงใช่ไหมที่คุณน่ะรู้ตัวว่ากูฝันอยู่นี่หว่ากูฝันอยู่จริงๆแล้วฉันกำลังนอนอยู่ผมมาเป็นภาวะแบบเนี้ยบ่อยมากในตอนที่เรานั่งสมาธินิ่งๆนะช่วงเทศกาลไหนที่ผมไปนั่งสมาธิ7วัน10วัน ช่วงนั้นแม้ฝันนะยังรู้ตัวว่าตัวเองกำลังหายใจอยู่ในตอนนั้นในขณะนอนจิตมันละเอียดถึงขนาดที่ว่ารับรู้ทุกขณะรับรู้รู้สภาวะแต่มันก็ไม่ได้เป็นบ่อยพอออกมาจากตรงนั้นอ่ะกลับมาอยู่บนโลก เราก็ถูกงานครอบงำถูกโลกครอบงำเวลาเราฝึกสมาธิเนี่ยมันต้องฝึกการทิ้งชั่วคราวทิ้งสมบัติทิ้งงานทิ้งเงินทิ้งความผูกพันทั้งหมดแล้วเอาใจเนี่ยกลับมาอยู่ในตัวครับคนส่วนใหญ่เนี่ยชินกับการที่เอาใจไปอยู่ไกลตัวครับ แต่น้อยคนมากที่จะเอาใจกลับมาอยู่ในตัวสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือการฝึกขัดเกลาตัวเองอยู่บ้านฝึกการนั่งสมาธิบ่อยๆฝึกสติให้มันมีคุณภาพจิตที่ดีเพราะตอนที่เราตายเนี่ยเราก็ไปด้วยคุณภาพจิตที่เราฝึกมาครับผมเลยเข้าใจไงว่าทำไมอ่ะพระพุทธเจ้าเคยบอกว่าคนไปนรกเท่ากับคนโค แต่คนไปภพภูมิที่สว่างเท่ากับเขาโคเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกสติกันมากพอไงทีนี้ตอนตายเราไม่ได้รู้หลักวิชาอะไรเราไม่ได้มีสติมากพอที่จะนึกถึงบุญมันก็ไหลไปตามอารมณ์สุดท้ายที่เรานึกที่เราเห็นมันก็ยุติธรรมดีนะเพราะส่วนใหญ่อารมณ์สุดท้ายมันก็เป็นไปตามอัตโนมัติของเราคุณฝึกให้จิตมีคุณภาพแบบไหนมันก็จะไปด้วยคุณภาพที่เป็นอัตโนมัติของคุณดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราต้องคิดว่า ชีวิตของเราอะท้ายที่สุดอะเรากำหนดไม่ได้นะว่าเราจะตายเมื่อไหร่ถูกไหมแล้วตอนตายคุณมั่นใจไหมว่าคุณจะไปอยู่ในภพภูมิไหนล่ะอย่าคิดว่าตัวเองทำบุญเยอะนะเพราะตอนเราตายเนี่ยมันไปด้วยกำลังจิตครับไปด้วยกำลังสติของคุณถ้าสติไม่มากพอถ้าไม่ได้ขัดเกลาตัวเองถ้าไม่ได้ฝึกสมาธิมามากพอมันก็ไปในตามภพภูมิที่คุณเคยยึดติดตอนยังเป็นมนุษย์พอผมได้เข้าไปอยู่ในเรื่องราวเหล่านี้มากๆครับมันทำให้ผมได้เห็นอะไรบางอย่างว่าจริงๆทุกวันนี้ผมก็กลับมาเล่นสนุกกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่า เวลาเราหลับก่อนจะหลับเนี่ยผมต้องหลับด้วยคุณภาพจิตที่ดีที่สุดครับคุณภาพจิตที่ดีคือคุณภาพที่มีสมาธิมีกำลังสติมากพอครับ ไม่ว่าจะเป็นการรู้ลมหายใจไม่ว่าจะเป็นการเอาจิตอยู่กับพระพุทธเจ้าหรืออยู่กับศาสดาที่คุณเคารพนับถือได้หมดเลยให้หลับด้วยคุณภาพจิตที่มันสว่าง ดังนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าการฝึกสมาธิเนี่ยมันเป็นทางออกเดียวที่จะล็อกเอาท์ออกจากฝันร้ายได้ไม่ต่างอะไรจากตอนตายครับถ้าคุณตายแบบไม่มีสติมาเลยไม่ได้ฝึกสมาธิมาเลยมันก็เหมือนกับการที่คุณติดอยู่ในโลกความฝันที่มันโหดร้ายและยาวนานกว่านั่นเองอย่าลืมไปฝึกสมาธิกันนะครับพบกันใหม่กับผม ไอเฟล Amazing Storytelling ครับ